หนึ่งแต้ม เจ้าหนานครับของเซียนบังของเราครับ ช่วงบ่ายนะครับ รอตั้งนานนกเสียงดีนกคารมนะครับ ช่วงบ่ายวันที่3พฤศจิกายน2564นะครับ เจ้าของมาแล้วครับไปเก็บนกครับ เจ้าหนานนะครับ หมานจริงๆครับนกคารม ต่อต้นครับมาดูครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับนกคารม เสียงดีครับ นกเสียงดีวันนี้ได้แต่นกเสียงดีๆทั้งนั้นเลย จันบางเก็บหนึ่งแต้มหมานจริงๆครับเจ้าหนานตัวนี้ เก็บได้นกคารมครับวันนี้ ข้างบนนะครับ ใช้เวลาประมาณ20 นาทีครับ สูงนะครับต่อสูงนะครับ ไม่ผิดหวังครับวันนี้ ลายสอลายเส้นนะพิเศษก่อน หางมีกี่เส้น เส้นสอยังมีก่อนอ๋อ นี่ครับเจ้าหนานครับผลงานของเจ้าหนานครับ ออกจากข้อนี้ก่อนนะครับ โอ้ตัวใหญ่แล้วครับ งามก่อน นะครับ หางมีกี่เส้นนะ10 เส้นก่อน ดูปากครับ12 เส้น ปากงามนะครับ นกคารมนะครับ นะครับ เอาเอาเอา เอา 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 เอาเอา เอา ติดลมแล้วครับติดลมแล้ว ครับ ติดลมแล้วครับ